นะคะ ก็เอ่อ มันเริ่มจากทำอะไรบ้างนะคะ เอ่อ เป็นกิจกรรมที่ทางอบตค่ะทำทำที่เป็นการกิจกรรมส่งเสริมให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่มีกีฬาเด็กปฐมวัยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกีฬาที่จัดให้กับทางเด็กๆเลย แล้วก็มีผู้พ่อแม่ผู้ปกครองเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะก็ เอ่อก็จะทำให้เกิดคือผลเนี่ยก็คือเด็กอะชอบ แล้วก็ได้ฝึกการออกกำลังกายได้มีกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็สร้างหลักๆเลยก็คือสร้างสัมพันธ์ให้กับทางคุณครูโรงเรียน ผู้ปกครอง แล้วก็เด็กแล้วก็ทางชุมชนท้องถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ กิจกรรมที่สองก็จะมีการอบรม EF ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็อบรมเรื่องของดูแลดูแลสุขภาพเด็กนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะก็ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีความเข้าใจ มีความรู้มีความเข้าใจ แล้วก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ส่งผลต่อ เอ่อเด็กที่ที่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ กิจกรรมที่สามจะเป็นกิจกรรมวันเด็กค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือ จัดต่อเนื่องนะคะทุกปี ซึ่งอันนี้จะมีกิจกรรมที่เป็นการเสริมพัฒนาการศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย แล้วก็มีการปลูกฝังเรื่องการคัดแยกขยะ ซึ่งตรงกิจกรรมนี้ค่ะก็ ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็เรื่องการ ความสามัคคี แล้วก็ในเรื่องของทักษะการเข้าสังคมของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องของการปลูกฝังคัดแยกขยะเนี่ยไม่ได้แค่สอนอย่างเดียว แต่ว่าให้เด็กได้ลงมือทำจริงนะคะ ก็ฝึกเรื่องของจิตจิตอาสาจิตสาธารณะของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้เด็กได้เหมือนมาอ่าเป็น ให้เด็กได้ปล่อยของได้แสดงออกนะคะ ก็เป็นพื้นที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเด็กนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เด็กประถมนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ตรงส่วนนี้ก็เป็นทำให้เด็กได้มีความรู้แล้วก็รู้จักป้องกัน แล้วก็กำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็มีการเข้าร่วมอบรมดูงาน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทางบุคลากรของทางอบตได้ พัฒนาศักยภาพนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีความรู้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ เห็นภาพจากการที่ไปดูงานหรือจากการที่เข้าร่วมอบรม แล้วก็มีการนำมาปรับใช้จริงในการดำเนินงานกับของอบตนะคะ แล้วก็เรื่องของประชาสัมพันธ์สื่อสารต่างๆ ตรงนี้ก็ มีการเห็นว่ามีการติดตั้งป้าย ซึ่งตรงส่วนนี้ก็คืออบตสนับสนุนในการพื้นที่ในการติดตั้งนะคะ ก็กระตุ้นแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ตรงส่วนนี้ก็ส่วนของปัจจัยความสำเร็จกับปัจจัยความสำเร็จนะคะ ก็คือได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ มีงบประมาณ ที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ เด็กแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยให้ความสำคัญ แล้วก็มีความให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมนะคะ ภาคเอกชน ภาครัฐแล้ว ให้ความร่วมมือเช่นกัน แล้วก็บุคลากรมีความเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็จัดกิจกรรมได้นะคะ สำหรับปัญหาอุปสรรคตรงส่วนนี้ก็ ที่เห็นว่า ผู้ปกครองอะค่ะยังขาดความรู้ความเข้าใจ แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ยทางอบตได้มีแนวทางแก้ไขนะคะ ก็คือวางว่าจะจัดกิจกรรมให้อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความรู้เข้าใจให้กับผู้ปกครองย้ำๆเพื่อให้ผู้ปกครองมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของงบประมาณเนี่ยมีไม่เพียงมีไม่พออยู่แล้วเป็นระยะระยะแต่ว่า เอ่ออบตก็พยายามที่จะหางบ เพิ่มช่องทางให้มันมีความเพียงพอในการจัดกิจกรรมต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบกิจกรรม ต่างๆที่ทั้งกับผู้ผู้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กอะค่ะ อันนี้เนี่ยก็บางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้สอดคล้องหรือว่าเด็กอาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมให้ความร่วมมือหรือกิจกรรมอาจจะ ยังไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะ เชิญทางผู้เชี่ยวชาญหรือว่าวิทยากรที่มีเทคนิคความสามารถนะคะเข้ามาแล้วก็มีการประเมินมีการทำแบบสอบถามเพื่อมีการปรับปรุงกิจกรรมกระบวนการอยู่เสมอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อ๋อ เคล็ดลับสองสามข้อค่ะ ก็คือ เรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะ อันนี้อยากให้เน้นเรื่องของทางออนไลน์ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ช่องทางการออนไลน์อะค่ะ ก็จะเข้าถึง ประชาชนได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยมีมีส่วนร่วมเน้นว่าด้วยตนเองก็คือเข้าร่วมด้วยตนเองนะคะ ก็จะได้รับความรู้ตรงนะคะ แล้วก็ นำมาเอาความความรู้ต่างๆที่ได้รับมาเนี่ยมีการทำจริงในพื้นที่ได้ลองทำจริงก็จะได้เรียนรู้จริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ